สวัสดีค่ะแหมเจอกันนะคะพวกเรานะ
สวัสดีครับ
The Queen ราชินีโต๊ะกลมนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้โลกของเราปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกออนไลน์
ใช่แล้ว
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราจะต้อง connect กับการออนไลน์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าเราอยู่กับกูรูที่เป็นผู้เป็น ไอ ที expert
ค่ะ
เขาคนนี้เนี่ยพลิกชีวิตตัวเอง จากไม่มีอะไรเลย จากไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ
จนกลายมาเป็นกูรูด้าน ไอ ที ด้านการค้าออนไลน์ด้วย
โอ้โห
อ้าว จะเป็นใครไปไม่ได้นั่งอยู่ข้างๆเรา อาจารย์ออฟสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
ะ
อาจารย์ออฟ
รับสวัสดีครับ
นี่ไงเขาฉายาเขาไง ไอ ที expert นะ
สุดยอด อาจารย์ออฟเนี่ยได้ฉายาเป็น ไอ ที Expert ได้ยังไงอะคะ
ครับ ต้องบอกเลยครับว่าตัวผมเองเนี่ยนะฮะคุณพ่อคุณแม่นะครับฐานะค่อนข้างยากจนครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เล่นคณะงิ้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่นะฮะก็สอนเสมอครับว่าตั้งใจเรียนนะลูกโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคนตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนชอบไอทีมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
อ่าฮะ
ตั้งแต่เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์เด็ก
ค่ะ
ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับแม้กระทั่งเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเปิดธุรกิจที่ตัวเองชอบครับ
ค่ะ
ก็คือร้านเน็ตร้านคอมนั่นเองนะครับ
อ๋อ
เมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยครับร้านเน็ตบูมไหมฮะ
อืมบูม
ค่ะมาก
บูม
สุด
เลยใช่
มาก แต่ปัจจุบันเคยเห็นไหมฮะ
หายหมดค่ะ
มาหายหมดเลยครับ ก็เลยเป็นหนี้เป็นสินครับนะครับชีวิตติดลบเลยครับ
ค่ะ อืม
เป็นหนี้ประมาณ หนึ่งล้านบาทตอนนั้นกลุ้มใจ้มากครับ
โอ
ก็เลยตัดสินใจครับ
ค่ะ
มาเรียนรู้ธุรกิจออนไลน์ครับ ก็เลยสามารถปลดหนี้ครับภายในระยะเวลา
ค่ะ
สาม ปีครับ
โอ้โหสามปีปลดหนี้ด้วย
โอ้โห
แล้วเห็นอะไรเห็นโอกาสอะไรในโลกออนไลน์อะคะอาจารย์ออฟ
ครับก็มองว่านะฮะอาจารย์บอกว่านะครับถ้าสมมติเราขายขายบนโลกออนไลน์เนี่ยเราจะประสบความสำเร็จอ่าก็เลยเข้ามาเรียนกับอาจารย์ครับ
อ๋อมีอาจารย์มาสอนอีกทีหนึ่ง
อาจารย์ก็มาสอนใช่มีอาจารย์มาสอนครับ แล้วก็ใช้เวลานะครับในการเรียนเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สาม ปีครับ ก็สามารถปัจจุบันสร้างยอดขายหลักร้อยล้านได้เลยครับ
ค่ะ โอ้โห
อุ้ยตายแล้วเปรียบไปแล้วอาจารย์ออฟก็เหมือนพ่อมดออนไลน์เนาะ
อ่
ครับ
อยากรู้ว่าเขาจะมีคาถาพิเศษหรือว่ามีอะไรนะเขาเรียกว่าเคล็ดลับอะไรที่
า
ครับ
ค่ะ
ทำให้โลกออนไลน์เนี่ยนะคะจะฝากไปถึงพวกคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นเต่าอย่างเรา
ครับ ต้องบอกเลยครับว่าจริงๆสูตรลับนะฮะของคนสำเร็จเลยนะฮะเขาบอกว่าคนเก่งนะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง
ค่ะ
คนฉลาดนะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น แต่ถ้าคนฉลาดกว่านะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จ
อืม
ถ้าวันนี้ครับผมอยากเป็นพิธีกรชื่อดังก็ต้องมาเรียนกับพี่ทั้งสองท่านจริงไหมครับ
อ๋อ
แต่ถ้าวันนี้ครับอยากขายของออนไลน์ให้ปังและดังบนโลกออนไลน์ครับก็ต้องมาเรียนกับอาจารย์ออฟ ไอ ที Expert ครับ
นั่นไง
นั่นเลย
นั่นไง
ก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวอาจารย์เองเนี่ยก็นำประสบการณ์ครับของการที่ล้มเหลวนะครับในการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมานะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในการค้าขายออนไลน์มา
อืม ค่ะ
มาย่นย่อครับเป็น สาม วัน สาม วิชาครับในคอร์สสอนออนไลน์ขึ้นมาครับอ่าเ
อืม โอ้
อ๋อ
ป็นวิชามาดูออนไลน์เลยนะครับ
คือเป็นคนเขาเรียกว่าไม่อมภูมิมารู้มาแล้วประสบ
อืม อืม
ครับ
ความสำเร็จพิสูจน์แล้วบอกต่อสอนต่อ
ใช่ครับนะครับ
ค่ะ
อืม
ในคลาสนี้นะครับจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับคือการทำร้านค้าครับสมมติเราปกติเรามีหน้าร้านจริงไหมครับเวลาเราทำร้านค้าเนี่ยเราต้องเปิดหน้าร้าน
สอนอะไรบ้างอ๋อค่ะ
ค่ะ
กว้างๆใหญ่ๆจริงไหมฮะสมัยก่อนเนี่ยเรามีความเชื่อว่าเปิดร้านกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จ
ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก
อือฮึ
อืม
อืม
อ่าแต่เดี๋ยวนี้ครับปลาไวกินปลาทุกปลา
นะ
อ่าเราต้องเปิดร้านนะฮะให้เป็นครับข้อแรกเลยคือสอนการทำร้านค้าให้ปังและดังบนโลกออนไลน์ทำยังไง
เออ
เออ
อืม
ข้อที่สองครับสามสิบคำครับที่แม่ค้าออนไลน์ต้องใช้ต้องใช้อะไรบ้าง
อืม
อืม
นะฮะวันที่สองครับจะสอนเทคนิคการค้นหากลุ่มเป้าหมายครับเช่น
อืม
ค่ะ
สังฆภัณฑ์เอาไปขายหน้าผับหน้าเทคได้ไหมครับ
อ่า
อุ้ยตายไม่ควรนะคะ
ไอศกรีมไปขายที่เอสกิโมได้ไหม
อ่า อ่า
ไม่ควรเลย
ไม่ได้ไม่มีคนซื้อจริงไหมฮะเราต้องรู้ก่อนครับว่ากลุ่มเป้าหมายเราคืออะไรอยากรู้ไหมพี่ว่าสินค้าอะไรขายได้ขายดีบนโลกออนไลน์
อ่าฮะ ค่ะ
อยากทราบค่ะ
อ่าสินค้าที่ทำให้ผู้หญิงเป็นแบบนี้ครับสวยกว่าเก่าขาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยผอมกว่าใครใหญ่กว่าเดิมครับอ่า
ถูกใจ แล้วคนที่จะมาเรียน
ครับ
จำกัดไหมคะว่าต้องอายุเท่าไหร่
หลายๆคนกังวลใจนะครับว่าเราเนี่ยอายุเยอะจะเรียนได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราไม่เก่งไอทีจะเป็นไปได้ไหมจริงไหมฮะไม่มีประสบการณ์เลยแล้วเราไม่เคยรู้คำว่าออนไลน์เนี่ยทำยังไงในคลาสเนี่ยอาจารย์สอนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบรุ่นแล้ว
เออไม่มีประสบการณ์เลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห
นะฮะบนโลกออนไลน์เนี่ยอาจารย์สอนไปทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น คน
โอ้โห
นะครับเพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับเป็นวัยเก๋า
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นวัยสูงวัยนั่นเองนะฮะวันนี้ครับก็เลยเอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากดีไหมครับ
อืมอืม
ดี
ค่ะ
โปรโมชั่นดีๆนะฮะสำหรับรายการนี้เลยนะครับหกวันครับหกวิชาครับจากราคา
ค่ะ
แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับเหลือเพียงแปดสิบเก้าบาท
ตัดศูนย์ออกหมด
อุ๊ย
อ่
เลย
เฮ้ยตายแล้ว
าแต่สำหรับรายการนี้นะครับหนึ่งร้อยคนแรกให้เข้ามาเรียนฟรีครับสามารถ
ค่ะ
add ไลน์ที่เห็นหน้าจอนะครับหรือ add มาที่ ไลน์ แอดนะฮะ เอ ไอ สี่สิบห้า ครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ห้า หก ห้า สี่ ครับเฉพาะวันนี้เท่านั้นครับ
ค่ะ วันนี้เท่านั้นนะคะ ต้องขอบคุณเนาะอาจารย์ออฟ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น
ค่ะ
ไอ ที Expert ให้เกียรติกับรายการเราขอบคุณอาจารย์ค่
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่
ครับขอบคุณครับขอบ
ะ
ะ
คุณครับ
ค่ะอย่าพลาดทำโปรโมชั่นเด็ด
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี เค พี เอ็น
ค่ะ
พอเบรกกระทันหันปั๊บเล็บกำลังดึงก็ทิ่มพัวเข้าไปเลยค่ะ
โอ้ โอ้โห
หมอบอกว่าเฉียดตาดำไปนิดเดียวเองอะ
โอ้ยขนลุก
แดงห่อเลือดแล้วก็มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะเบลอไปหมดเลยค่ะ
วันนี้อยากจะแนะนำดาราน้องใหม่นะคะ ถ้าเอ่ยชื่อหลาย ๆ คนต้องบอกว่า โอ้โห ใหม่แกะกล่องเลย
ค่ะ
มารายการเราเป็นครั้งแรกแน่นอน
เจนใหม่
น้องเออุมาพรรู้จักไหมคะ
ใครคะน้องเออุมาพร
อ้าว พบกับเธอเลย น้องเออุมาพร
แล้ว
โอ้
สวัสดีค่
แมวสวัสดี
ส
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
ไม่เคยมีใครรู้ชื่อนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชื่อจริงชื่ออุมาพร
อ๋อ
อืมเพิ่งเข้าวงการสาวเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ๆค่ะ
พอเปิดหน้ากากมาก็คือคุณเอชุติมา
ใช
ใช่ค่
่
ใส่หน้ากากเอาไว้ก็เป็นคุณเอชุติมา
ะ
แต่ชื่อจริง ๆ คือคุณเออุมาพร
อุมาพรค่ะ
อ่า
มายังไงชื่อนี้คุณขา
คุณแม่บอกว่าตอนที่ท้องเราจะคลอดใช่ไหมคะก็เห็นพระแม่อุมามากับดอกบัวมากับสิงห์อะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ขี่สิงห์มาแล้วคุณแม่ก็เลยแบบไปเปิดดูดอกบัวแปลว่าอะไรก็คือใช้ชื่อว่าอุมาพร
อื
อ๋อชื่อโรแมนติก
อ่า
ม
มากนี่ในในบัตรประชาชนเป็นอุมาพรเนี่ย
ใช่แล้ว อุมาพรค่ะไม่เคย
อ๋อเหรอ
อืม
เปลี่ยนชื่อเลยค่ะแต่ว่าชุติมาเนี่ยเพราะว่าที่บ้านเป็นข้าราชการตอนประกวดนางงามต้องแต่งชุดว่ายน้ำใช่ไหมที่บ้านไม่
ค่ะ
happy
อ๋อ
ก็เลยไปยืมชื่อหลานนะคะ มาใช้ว่าชุติมาคือคิดอะไรไม่ออกค่ะ
เออ
แล้วก็ตัดนามสกุลออกเหลือนายนามันจะได้คล้องว่าชุติมานายนาสระอาเหมือนกันไง
แต่จริงๆชื่ออุมาพร
อ๋อ
นายนานนท์
นายนานนท์
โอ้โ
ตัด
ตัดนนท์
ห
ออกเพื่อจะให้ทุกอย่างอะค่ะมันสั้นแล้วก็ไม่นึกว่าตนจะได้ด้วยไงนี่จะว่าไปนะคะคุณผู้ชมช่วงปีที่เอ๊ได้นางสาวไทยอะ
ออก ค่ะ ค่ะ
คนตั้งชื่อลูกว่าชุติมาชื่อเล่นชื่อเอ๊เยอะมากค่ะ
อ่
อ๋อ
จริงๆเยอะ
า
ตามเลยได้ยินมาว่าปลายปีที่แล้วประสบอุบัติเหตุถึงกับเกือบตาบอดเลยจริงหรือเปล่าคะ
มาก อ๋อใช่จริง
เกิดอะไรขึ้นคะพี่เอเล่าให้
อะไรอ่ะ
ๆอันนี้เรื่องจริง
ฟังหน่อยสิ
คือเตือนเลยนะคะเตือนเลยค่ะ
อ๋อ
หลายคนที่อยู่ในรถแล้วผู้หญิงที่ชอบปัดมัสคาร่าหรืออะไรเข้าลูกตาแล้วมันเรามาดูอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกปะความที่เราชะล่าใจ
นั่นไง อืม ค่ะ
เราอะมีขนตาติดในลูกตา
โอ้
เราก็เลยเปิดอ่าเปิดกระจกดูค่ะแล้วก็คิดว่าจะดึงออกเฉยๆทีนี้เล็บเรายาวแล้วก็แข็งด้วย
อ๋อ
เราคิดว่าจะดึงออกก็จบใช่ไหมมันคันก็ยิกก็ยิกก็จะดึงออกแค่นี้ทีนี้ข้างหน้ารถมันชนกันกระทันหัน
ค่ะ ไอค่ะ
พอเบรกกระทันหันปั๊บเล็บกำลังดึงก็ทิ่มพัวเข้าไปเลยค่ะ
โอ้ โอ้โห
หมอบอกว่าเฉียดตาดำไปนิดเดียวเองอะ
โอ้ยขนลุก
แดงห่อเลือดแล้วก็มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะเบลอไปหมดเลยค่ะค่ะ
ของปิ่นอะประมาณเป็นอาทิตย์ก็นั่งรถเหมือนกันแต่ปิ่นเอาคันตาแล้วเอา cotton bud ค่ะแล้วก็ตรงตาขาวเนี่ยแดงแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากคุณหมอบอกไม่ต้องตกใจตอนนั้นก็โควิดหรือเปล่าวะอาการตาแดงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออกลัวกลัวเออเออ
สรุปว่าก็คือไปโดนเส้นเลือดฝอย
นะคะแตก
ในตาแตก
ใช่
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะทำไงคะ
ดิฉันจะไม่ทำในสิ่งที่พวกคุณทำค่ะ
ห้ามเลย
<laughs>
ฉัน
ค่ะ
จริงจริงจริง
จะรักษาตาขาวของเอาไว้จะให้ขี้ขลาดไว้ตลอดเลยค่ะ
จริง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 ๆอันตรายมาก
ใช
แล้วเธอคนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเจ้าแม่ในเรื่องของการไลฟ์ขายของ
่
ใช
แต่
ค่ะ
่
การไลฟ์ของเธอนี่ขายดิบขายดีขายเฮงขายรวย
อืม
จนกระทั่ง
ทำไง
ค่ะ
มีมิจฉาชีพมาปลอมแปลงมีการหลอกให้โอนงงโอนเงินกันด้วย
ว่าทำไมเธอรู้เรื่องหมดเลยเธอเก่งอ่ะ
จริงป่ะ
ฉันไม่ได้ว่านั่งเทียนนะเธอ
เธอ เธอเก่งอ่ะ
ฉัน
เราเนี่ยเป็นคนไลฟ์สดแล้วเป็นคนธรรมชาติมากแล้วก็ตรงไม่มีสคริปต์อะไรเลย
อืม
นี่อยู่ดีๆก็มีมิจฉาชีพมีเอ่อลูกค้าที่เขาจะโอนเงินแต่คือขายดีมาก
ค่ะ
วันหนึ่งเมื่อก่อนขายได้เป็นเป็นแสนแสนหลายแสนนะวันหนึ่งอะค่ะเยอะมากแต่เราไลฟ์มาราธอนคือไลฟ์ตั้งแต่
ค่ะ เอามา
ช่วงบ่ายกลางวันกลางคืนจนถึงเช้าบางทีสี่ห้ารอบอะ
โอ้โห
ไปเอาเสียงมาจากไหน
มาราธอน จริงฉันสู้มากเธอฉันช่วยแบบช่วยตัวเองมากช่วงโควิดอะตกงานใช่ไหม
สนุกด้วยอ่ะ
<laughs> ช่วงนั้นช็อต
เออ
ไม่แต่รับเป็นคนช่วยคนอื่นด้วยเพราะว่าไปรับไลฟ์ให้
อ่ะใช่ใช่
อืมอืม
เขาไง
ใช่ค่ะไปรับไลฟ์เขาไม่พอแล้วก็ช่วยคนเวลาที่มีคนเดือดร้อนขอค่านมลูกขออะไรเราก็จะช่วยเขานะคะทำบุญอันนี้คือทำตลอดอยู่แล้วแต่บังเอิญมีมิจฉาชีพมา
อืมอืม โถ โมทนาค่ะ ค่ะ อ่า
มาเลยบอกว่าตอนนี้อย่าไม่ต้องโอนไปทางนี้แล้วเพราะเนื่องจากว่าธนาคารเราเกิดเหตุการณ์ขัดข้องไม่ต้องโอนไปให้โอนมาที่นี่คนเดียวอันนั้นคือจบแล้วเออมัน
อ๋อ
error ไม่ได้แล้วก็คือทุกอย่างต้องโอนมาที่เขาคนเดียว
อ๋อ
มันขึ้นมาที่หน้าจอเหรอคุณเหรอ
อ่า มันมันขึ้นมาที่ไม่มันขึ้นมาที่ลูกค้า
ที่ไลฟ์
อ๋อ
แล้วลูกค้าก็เลย inbox มาคุยกับเราว่าพี่เอธนาคารมีปัญหาเหรอคะต้องโอนไปคนนี้ด้วยเหรอพอเช็คปั๊บของขึ้นปี๊ดเลยค่ะแล้วก็ขอโทษลูกค้าทุกคนว่าปกติไม่เคยพูดหยาบ
ค่ะ
ขอโทษลูกค้าทุกคนนะคะ ไอ้ตัวที่มันเปรตสัมภเวสีที่มันมาขอส่วนบุญที่มันแบบว่ามาทำนาบนหลังคนคนอื่นเขาทำงานกันเหนื่อยแทบตายแกรู้ว่าฉันเหนื่อยแค่ไหนลูกค้าจะกว่าจะขอขายของได้และแกมาเอาเงินเขาไปแกรู้ว่ามันบาปรู้จักคำว่าบาปบาปบุญคุณโทษพ่อแม่แกเลี้ยงมาเป็นยังไงอุ้ยด่าเป็นชุด
เออเล่นเหรอใครไม่เล่น
ด่าเป็นชุด
เล่นเหรอพี่เอ
เป็นชุดเสร็จแล้วก็ด่ามีคำหยาบด้วยคำนึงแล้วก็ขอโทษลูกค้าทุกคนว่าอย่าตกใจค่ะคือของมันขึ้นลูกค้าใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะอะไร
อ๋อฮะ ค่ะ อ๋อฮะ <laughs> กลายเป็น
หลังจากนั้น
อย่างเงี้ย
ลูกค้าต้องมาปลอบใจอ่ะค่ะ
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม หน้าจอปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นเป็นควันเลยอะ
ใช่ถูก
เออ
ลูกค้าและแม่ค้ารุมกินโต๊ะ
ใช่ด่าเป็นชุด
หลังจากนั้นก็ไม่มาอีกแล้ว
ค่ะ
ไม่มาถ้ามาอีกวัน
ค่ะ
รู้ฤทธิ์
ก็ด่าอีก
เราคุยกับคุณเอเขาตั้งหลายทีนะ
ค่ะ
แต่เราไม่เคยรู้นะ
ค่ะ
ว่าอะไรกัน
ว่าเขามีสัมผัสพิเศษตั้งแต่อายุห้าขวบ
อ๋
อ่ะใช่
อ่าฉันรู้อีก
อ
อ๋อเนี่ยเธอนี่
แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ ใช่ค่ะมีสัมผัสพิเศษตั้งแต่อายุห้าขวบเนื่องจากว่าคุณยายก่อนแล้วมาคุณป้าแล้วมาคุณแม่แล้วมาถึงเราคือที่บ้านนะคะจะมี
อืม
sixth sense ในการเห็นวิญญาณหรือว่าสื่อวิญญาณได้แล้วก็ช่วยคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเช่น ซื้อรถมือสองมามีปัญหาเรื่องมีวิญญาณในรถตู้เตียงหรือบ้านอ่ะบ้านอ่ะซื้อบ้านเก่ามาแล้วก็มา
อืม
เออเออเออ
renovate อย่างเงี้ยมีปัญหาว่าทำไมบ้านมีปัญหาตลอดเงี้ยเราดูได้อย่างเงี้ยเราก็จะช่วยเขา
อืม ค่ะ เออ
นี่นั่งอยู่นี่เห็นไหม
เออไม่ได้ดูยังไม่ได้เปิดดู
เออ
หมายถึงว่าเห็นไหมว่าร่างฉันเนี่ยมีมีวิญญาณไหมเนี่ย
อืม
ไม่เห็น
มี
ไร้แล้วไร้วิญญาณแล้ว
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นที่เนี่ยเย็นสบายมากที่นี่เป็นอะไรที่ร่มรื่น่ใคร
ใช ที่เนี่ย
เออ
อยู่บ้านนี้จะบอกว่าอบอุ่นมากแล้วมีความสุขใช่
เทวดาเยอะ
อืมแล้วนอกจากที่มีเซนส์แล้วยังเลี้ยงกุมารด้วยจริงหรือไม่
เนาะ
จริงจะบอกว่าคือการเลี้ยงกุมารเนี่ยจริงๆอ่ะเลี้ยงไม่เป็นแต่ว่าเผอิญว่า
ใช่ไหม
<clears throat> เรามีเกจิอาจารย์เยอะที่เราไปนั่งวิปัสสนาคือมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่เราป่วยหนักๆแล้วเราก็โดนโดนแฟนทิ้งอ่ะช่วงนั้นเราดาวมากแล้วเราเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ช่วงหนึ่งเรารู้ตัวเองแล้วว่าเออคนจิตตกเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่แม่สอนเราว่าธรรมะบำบัดธรรมะโอสถมีจริงๆ
ค่ะ
ก็เลยเข้าวัดค่ะหลังจากนั้นมาก็เลยยึดถือทางธรรมะเป็นหลักแล้วก็ธรรมโอสถธรรมะบำบัดมีจริงๆค่ะแต่ทุกอย่างต้องอยู่ที่จิตเรานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใจเราไม่ว่าใครจะสอนยังไงธรรมะจะช่วยยังไงแต่ถ้าเราใจเรามันมัน
ไม่เปิด
มันไม่เอาไม่เปิดอะค่ะ
อืม
มันก็อยู่อย่างนั้นมันก็ย่ำอยู่กับที่
ค่ะ
เผอิญว่าแบบเกจิอาจารย์เยอะมากแล้วอาจารย์ก็บอกอาจารย์จะมรณภาพแล้วจะละสังขารเราบอกอาจารย์รู้ได้ไงจะละสังขารบอกอาจารย์อะมีโรคประจำตัวคือไตโรคไต
อ๋ออ๋อ
อ่ามันวายแล้วมันไม่ไหวแล้วอาจารย์จะละสังขารมาอีกสองอาทิตย์
อ๋อ อ๋อ
พวกเกจิอาจารย์เขาจะรู้ตัวเองอะ
รู้เลยเหรอ อ๋อ
แล้วบอกแล้วไงคะเดี๋ยวโยมจะต้องมาที่กุฏิเดี๋ยวให้เอ่อให้ลูกศิษย์มาเยอะๆหลายๆคนใครจะได้อะไรจากอาจารย์เดี๋ยวจะบอก อาจารย์ก็ไล่ทีละคนคนนั้นก็ได้พระองค์นี้คนนั้นไปบูชาองค์นั้นแต่เราปั๊บและโยม โยมชุติมามานี่ซิบอกอะไรคะนี่คือให้น้องกุมารมาองค์หนึ่งไม่รู้จัก
อ๋อ
เออตอนอายุสิบแปดสิบเก้าเองอ่ะอันนี้เป็นเทพที่ตกรุ่นมาจากเจ้าอาวาสแต่ละองค์ที่มรณภาพแล้วก็ให้มาแต่ดูแลดีๆแล้วจะให้คุณ
อ๋ออ๋อ
น้องกุมารของเอทุกองค์ที่บ้านสิบเก้าองค์
โอ้โห
ของเขาใช้กุมารนะเหมือนลูกเลยนะ
อืม
ใช้ตามเช็คแฟนได้ด้วยนะ
อ๋อ เอ้ย
ไลน์หาผู้หญิงเดี๋ยวนั้นเลยโทรหามันไม่รับเราก็เลยไลน์แต่ว่าน้องไม่รู้เหรอคะว่าพี่เป็นแฟนกัน
อ้าวเล่าเลยคุณ
เอ้ ย รายการนี้นี่จริงๆเลยก็คือว่าเรื่องของเรื่องมันเคยเช็คแฟนแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะแฟนแปลกๆไปน้องกุมารก็มาเรียกเราบอกเราว่าแม่
มันเรียกที่หูเหรอ
ใช่ค่ะบอกแม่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 พี่ฟองเปลี่ยนไปนะพี่ฟองมีกิ๊ก
หลับไหมอะตอนนั้นเราหลับป่ะ
ไม่หลับเรานั่งอยู่ตรงระเบียงเลยแม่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 พี่ฟองมีกิ๊ก
โอ้โห
เราบอกมีกิ๊กแปลว่าอะไรวะแบบว่ายังไม่มีอะไรนะแม่แค่คุยโทรศัพท์กันไลน์คุยกันอะไร
อืม
เป็นเสียงเข้ามาในหูเลย
อย่างเงี้ย ใช่ให้แม่เปิดดูโทรศัพท์ซึ่งบอกตรงๆคุณผู้ชมเอ็มคน low tech มาก
ค่ะ
ไม่รู้จักว่า Messenger คืออะไร น้องบอกเดี๋ยวหนูเปิดให้เปิดยังไงลูกรู้ไหมว่าฟองอ่ะเขามีเอ่อรหัสกี่ตัวไม่รู้สี่ห้าตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมีรหัสซ้อนรหัสอีกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดและมีสแกน
เฮ้ยรู้รหัสเลย
ไอ้ฟองอ่ะมีสแกนนิ้วมือปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีกนะ
เออ
ซึ่งเราก็ไม่รู้นิ้วไหนอ่ะป้องชี้กลางน้ำก้อยห้านิ้วอ่ะฟองสแกนนิ้วไหนเราก็ไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
ฟองก็หลับ น้องแม่อยู่เฉยๆก็ตั้งมาให้ดูแล้วก็เปิดเองปึ๊บอย่างนี้เลยค่ะน้องอ่ะจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนกลางวันหรือกลางคืนคุณ
กลางคืนตีสอง เปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จคุณแม่อยากดูอะไรและไหน
เฮ้ย
Messenger อยู่ตรงไหนอะไรคือ Messenger เขาดูตรงไหนน้องก็ปุ๊บเลื่อนไปนี่ในแม่สีฟ้าฟ้าเปิดปุ๊บเข้าไปเจอเลยค่ะเขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย
ตายมาเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
จริงๆ คือผู้หญิงไม่สนใจเลยว่า
เฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่
จริงผู้หญิงก็ไม่สนใจเลยว่าจะเป็นแฟนใครเราก็ปลุกแฟนมาถามเขาบอกว่าทำยังไงได้ผู้หญิงทักเข้ามาแล้วเขาก็ไม่รู้มันไงผู้หญิงแบบมายั่วอะไรอย่างเงี้ยคุยเฉยๆไม่ได้มีอะไรไม่ได้เจอกัน
อ่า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  ค่ะค่ะ
เอ๊ะบอกทำงี้ไม่ถูกต้อง
อืม
ผู้หญิงก็ทำไม่ถูกต้องรู้อยู่แล้วเป็นแฟนเราไลน์หาผู้หญิงเดี๋ยวนั้นเลยโทรหามันไม่รับเราก็เลยไลน์ถามว่าน้องไม่รู้เหรอคะว่าพี่เป็นแฟนกันพี่หนูขอโทษหนูไม่รู้เรื่องเลยว่าพี่เอน่ะเป็นแฟนกับฟรองก์บอกโอ้โห
อ่า อย่างมา
เออพี่เอกเอางี้แล้วกันน้องคะ ถ้าน้องอยากเอาจริงๆพี่จะเอาแฟนพี่ไปให้ถึงที่เลยแล้วถ้าแฟนพี่เลือกน้องพี่จบให้เลยแล้วเดี๋ยวพี่ออกข่าวทีเดียว
อืม อืม แมนมาก
อ่า ฉันก็บอกว่าพี่ไปหาน้องเองนักเลงพอค่ะ ตอนเช้าฉันก็ไปเลยจ้าถึงบ้านเลยจ้า
เออ เหรอ
ถึงบ้านนางเลยจ้า
บ้านอยู่ไหนฮะ
อ่ะ
กาญจนบุรี
โอ
โอ้โห้ย
ดิฉันไปเลยจ้าไปกลางตลาดสดจ้านางไม่กล้ามาเจอก็เลย
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวแฟนไปส่งฟ้องไปส่ง
ร้องไปด้วย
ฟ้องฟ้องไปแต่ฟ้องไม่ลง
อ๋อ
ฟ้องให้เราลงเองลงไปค่ะคนตลาดก็ถามว่ามาทำอะไรอ๋อได้ข่าวว่าน้องก็แต่งหน้าสวยมากน้องไม่ชอบแต่งหน้าที่นมตุ้มๆนะคะชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้
อ่าฮะ อ๋อ
พี่ชอบก็อยากให้เขาแต่งหน้าแบบว่าเขาปกติก็แต่ง สามพัน ใช่ไหมคะพี่ให้เลยหมื่นหนึ่งแต่ขอแต่งตัวต่อตัวนะคะตัวต่อตัวกับพี่เอสสองคนฝากบอกทั้งตลาดแล้วว่าพี่เอมาหาแล้ว
โอ้ย
เขาก็บอกกันทั้งตลาดเลยค่ะไอ้นั่นรู้ว่าของแท้ไว้มาแล้วมันก็บอกพี่หนูไม่ยุ่งอีกแล้วค่ะหนูแค่อยากคุยกับน้องเฉยๆแบบมันไม่ได้ไง
ขนลุกสู้ อ่ะ
เออมันไม่ได้ไงมันเหยียบศักดิ์ศรีกันแบบนี้ไง
เออ เออ เออ
อ่า
เออแล้วก็จบไม่กล้าอีกเลยฟ้องไม่กล้าตั้งแต่วันนั้นถึงวัน
เออ
อ่าอ่า
นี้ ฟ้องหยุดทุกอย่างเลยค่ะไม่กล้าอีกเลย
นอกจากฟ้องแล้วนะจะต้องไปทำตัวเขาเรียกอะไรนะเป็นเป็นญาติดีกันกับพวกน้องกุมาร
อืม
ใช่
เออจริงด้วย
ต้องให้เป็นพวกกัน
ไม่ได้เป็นเป็นเป็นผู้ไม่ได้ไม่มีน้องมา
เพราะยังไงน้องกุมารอยู่กับแม่เขาแน่
น้องมาไม่เอาน้องมาไม่ยอม
มาข้างนี้อยู่แล้ว
นี่ไงต้องบอกแต่ฟ้องเขาก็โตขึ้นทุกวันนะ
โตขึ้นแล้วค่ะตอนนี้คือเป็นหนุ่มขึ้นแล้วเขาเรียนรู้อะไรที่จะโต
เราทำไมเราไม่เปลี่ยน
ฮะ
อ่า
จริงเหรอ
ฉันไม่โกหก
เฮ้ยชอ
สวยกว่าเดิมค่ะ
ขออนุญาตเปิดแมสค่ะ
อ่า
โอเค
นี่
เราทำไมเราไม่เปลี่ยน
ฮะ
อ่า
จริงเหรอ
ฉันไม่โกหก
เฮ้ยชอ
สวยกว่าเดิมค่ะ
ขออนุญาตเปิดแมสค่ะ
อ่า
โอเค
นี่จะเล่าเรื่องของเราให้มีอรรถรสเนี่ยต้องถอดแมสก่อนค่ะคุณผู้ชมคะให้ดูภาพอดีตนะคะแล้วก็เทียบปัจจุบันได้เลยตอนนั้นนะคะคิดดูอายุเอตอนนั้นคือเลขสี่แต่หน้านำเป็นเลขห้าเลยนะตอนนั้นน่ะรู้สึกแย่มากสิ่งแรกของผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงในวัยนี้ก็คือผิวค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ผิวจะเริ่มแห้งกร้านเลยไม่ชุ่มชื้นยังไม่พอค่ะริ้วรอยต่างๆมาแล้วคุณผู้ชมคะมันจะเป็นหน้าผากถุงใต้ตาล่างตีนกาค่ะแล้วก็ร่องแก้มตรงนี้นะคะฝ้าแดดอะค่ะเป็นสีเข้มๆ
อืม
อ๋อ
มาเป็นกลุ่มก้อนตรงนี้เลยนะคะไปเจอน้องแอนซิเลียมโผล่มาในกองถ่ายบอกแอนอายุเธอเลขห้าแต่หน้าเธอฉันดูแล้วเหมือนเลขสามอะแอนบอกอุ๊ยพี่เอง่ายนิดเดียวนี่เลยค่ะ
อ๋อ อืม
minus twenty
minus twenty
อ่า
กระปุกนี้แหละแอนบอกว่าพี่เอมีริ้วตรงไหนตบไปเลยค่ะมันซึมง่ายมากไม่เหนียวเหนอะหนะแค่นี้เองค่ะพอได้ลองใช้คืนนั้นนะคะผิวหน้าเอนะคุณผู้ชมกลับชุ่มชื้นขึ้นหลังจากนั้นใช้อย่างต่อเนื่องริ้วรอยทั่วหน้าของเอแลดูตื้นขึ้นฝ้าแดดแลดูจางลงค่ะหน้าที่เอบอกว่าเฮ้ยแลดูไม่กระชับอะค่ะเพราะเอใช้ไปเรื่อยๆนะคะเฮ้ยกระชับขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะพอช่างแต่งหน้าเพื่อนดาราเห็นบอกว่านี่พี่เอไปทำอะไรมาหน้าพี่เอเนี่ยแลดูดีขึ้นมากๆเลยค่ะปกตินะคะหนึ่งกระปุกเนี่ยค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้ค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
พี่เลิศ
ยังไม่พอค่ะแถมโลชั่นน้ำหอมแต่ถ้าใครโทรทันที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะทันเก้าสิบเก้าสายแถมให้อีกเลยค่ะนี่ค่ะอีก
ค่ะ
เฮ้ย
หนึ่งค่ะ
อีกหนึ่งกระปุก
สี่ชิ้นนี้ค่ะจากราคา เก้าพันแปดร้อยหกสิบบาทคุณผู้ชมจ่ายเป็นแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องโทรให้ทันที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอด minus twenty นะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางแล้วก็รูดบัตรได้ใครที่เงินเดือนยังไม่ออกโทรจองสิทธิ์ไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ่ะดูอย่างดารานะคะมีน้องเอิร์กพรหมพรก็ใช้อยู่น้องอูคนนี้นะคะใช้แล้วริ้วรอยแลดูตื้นขึ้นค่ะ
เก้าสิบเก้าสายเท่านั้นเหรอฮะ
อ่าเอางี้ดีกว่าเอ๊ะให้เพิ่มอีกสามนาทีไม่จำกัดสายนะคุณผู้ชมค่ะซื้อหนึ่งแถมสามทั้งหมดสี่ชิ้นนี้
พอเหรออ๋อ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดหรือ ไลน์ แอด minus twenty ค่ะ
เรายังหมุนเวลาต่อไปนะคะแล้วก็จับเวลา
ค่ะ
ค่ะ
ไปสามนาทีและรวมกับอีกเก้าสิบเก้าสายด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
รีบโทรเข้ามาที่หมายเลขหนึ่ง
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
เจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์แอด minus twenty ส่งฟรีเก็บเงินไปทางรูดบัตรได้ใครที่เงินยังไม่พร้อมนะคะนี่โทรจองสิทธิ์เลยค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้คึกคักกันเต็มที่เนาะ
มากสนุก
ใช่แล้วค่ะ
เนาะคุณเอค่ะดิฉัน
มาก
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะสำหรับโปรดีๆแล้วก็เรื่องราวที่เอามาแชร์ให้เราได้รู้กันด้วยขอบคุณคุณเอค่
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากมิลินแล้วก็มิจจี้ด้วยค่ะ
ค่ะ วันเสาร์นะคะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเปิดมาที่ช่อง สามกด สามสิบสามนะคะพบกับเราแน่นอนราชินีโต๊ะกลมนะคะวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ